สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับหมวยวันนิสาจากช่อง YouTube ถามประกัน วันนี้หมวยก็อยากจะมาเล่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพตัวแทนประกันชีวิต จริงๆแล้วอาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะคะ เป็นอาชีพที่มีคุณค่าต่อสังคมนะคะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนาะ ทำหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการประกันชีวิต ชี้แจงให้ประชาชนนั้นเห็นถึงความสำคัญของการทำประกันชีวิต ตลอดจนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้กับบุคคลทั้งหลายนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาชีพตัวแทนประกันชีวิตจึงเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละนะคะ แล้วก็มีความทุ่มเท แล้วก็มีความมุ่งมั่นให้ทุกคนเนี่ยมีหลักประกันเพื่อความแน่นอนของชีวิตนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เรานั้นจะก้าวเข้าสู่การเป็นตัวแทนประกันชีวิตนั้น ก็ควรถามตัวเองก่อนว่าจะเป็นตัวแทนได้ไหมนะคะ ชอบงานท้าทายหรือไม่ ชอบพบปะผู้คนหรือเปล่านะคะ มีแรงมุมานะทำงานให้บรรลุเป้าหมายหรือไม่ แล้วเราจะได้อะไรจากอาชีพตัวแทนประกันชีวิตกันล่ะ หนึ่งเลยนะคะ มีรายได้ไม่จำกัดค่ะ แล้วก็มีรายได้อย่างต่อเนื่อง รายได้ไม่จำกัดก็คือทำยอดขายได้มาก รายได้ของเรานั้นก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ มีรายได้อย่างต่อเนื่องจากการดูแลลูกค้าและให้บริการลูกค้าตลอดจนครบสัญญานะคะ แล้วเราก็ยังมีโอกาสได้ท่องเที่ยวฟรีนะคะ มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศหรือในประเทศ จากการแข่งขันสร้างผลงานเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ชีวิตที่แปลกใหม่ด้วยนะคะ มีลูกค้ามากมายเลยทุกหนแห่งนะคะ อาจจะอยู่รอบๆบ้านเรา รอบตัวเรา อยู่ในที่ทำงานในโลกออนไลน์ หรือแม้แต่ในบ้านของเราเอง และที่สำคัญนะคะ อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนั้นไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของอายุค่ะ ไม่มีการปลดเกษียณ หากเรานั้นยังสู้แล้วก็มีใจรักงานด้านการบริการ เราก็ยังสามารถเป็นตัวแทนประกันชีวิตได้เสมอค่ะ เป็นอาชีพแห่งสายสัมพันธ์ หมายความว่าเรานั้นได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับคนมากหน้าหลายตา ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ทัศนคติ และก็เรียนรู้สิ่งแปลกใหม่รอบตัวได้อย่างตลอดเวลาเลยค่ะ อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนั้นมีความก้าวหน้า ยังไงเราสามารถได้เรียนรู้งานขายแล้วนะคะ และการบริหารทีมงานเนี่ย ซึ่งความก้าวหน้าตำแหน่งและผลตอบแทนก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ หากมีความขยันนะ แล้วก็มีความอดทน แล้วก็มุ่งมุ่งมั่นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเลยนะคะ เราต้อง มีจุดยืนของตัวเองอะค่ะ มีแรงบันดาลใจพอสมควรเลยนะคะ กับธุรกิจนี้เนาะ และเรายังได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ก็คือเราต้องแสวงหาความรู้นั่นเองค่ะ ความรู้ บนโลกออนไลน์เยอะแยะเลยนะคะ จากช่อง YouTube จากอินเทอร์เน็ต จากอะไรมากมายเลยที่คนมีความรู้นะคะ หรือว่าคนที่เขามี เอ่อ มีมาแบ่งปันให้กับเราอะค่ะ และเราก็จะมีการฝึกฝนทักษะความสามารถที่หลากหลายอยู่เสมอด้วยนะคะ เพื่อนำเสนอสินค้าและก็การบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้านั่นเอง ตัวแทนประกันชีวิตนั้นเป็นงานอิสระนะคะ ไม่มีกำหนดเวลาเข้าพักหรือเลิกงาน ตัวเราเองเป็นผู้กำหนดค่ะ วันและเวลาทำงานของเราเอง อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนั้น เรามีโอกาส เรามีเวลาได้ใช้ ชีวิตนะคะ อยู่กับครอบครัว เครื่องมือการขายดิจิทัลนะคะ และเทคโนโลยีเนี่ย การให้บริการลูกค้าเนี่ยช่วยลดเวลาการทำงาน จึงมีเวลาสำหรับครอบครัว แล้วก็การทำกิจกรรมส่วนตัวอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยนะคะ ไม่ต้องมีเงินสำรอง เพราะเป็นการลงทุนด้วยเวลา ความอดทน ความพยายามต่องานขาย และการบริหารทีมงาน สามารถมอบเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ การได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าอย่างต่อเนื่องจะส่งมอบภาระหน้าที่การดูแลลูกค้า และรายได้ของเราเองนั้นให้ไปเป็นมรดกแก่ลูกหลานของเรานะคะ อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนั้นมีรายได้ในขณะเรียนรู้งานได้ด้วยนะคะ ด้วยช่องทางการหารายได้เกิดขึ้นได้แม้ในช่วงเริ่มต้นของการฝึกอบรมและเรียนรู้งานค่ะ เป็นอาชีพที่มีเกียรติค่ะ สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่กับเพื่อนมนุษย์ เพราะได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้ค่ะ อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนั้นเป็นเพื่อนคู่คิดกับผู้เอาประกัน ทำหน้าที่เป็นเพื่อนคู่คิดกับลูกค้า ด้วย ด้วยการที่เราเป็น life partner นะคะ ตามคำกล่าวที่ว่าใส่ใจไว้วางใจแล้วก็แบ่งปันนั่นเองค่ะ จึงขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ น้องๆ หรือผู้ที่เกษียณอายุไปแล้วนะคะ หรือว่าผู้สูงวัยนะคะ ที่กำลังมองหา งานนะคะ หรือว่ามองหาสิ่งใหม่ๆที่จะท้าทายตัวเราเองนะคะ เพื่อที่ให้เรานั้น มีโอกาสได้พัฒนาทักษะหลายๆด้านนะคะ ที่เหมยพูดมานั้น ลองเข้ามาสัมผัสกับธุรกิจประกันชีวิตดูนะคะ ซึ่งเราจะเปิดให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจประกันชีวิตในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเที่ยงนะคะ ให้ลงทะเบียนถึง สี่โมงเย็นนะคะ จะ ในโครงการนี้นะคะจะบ่งบอกถึงในเรื่องของอาชีพนี้เป็นยังไงนะคะแล้วก็ มีการเติบโตยังไงรายได้มายังไงนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าเราเป็นแบบไหน แล้วก็การเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนั้นทำยากไหมหรือว่าไม่ยากนะคะ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะหากสนใจก็ทัก ทักช่อง ใต้คอมเมนต์หมวยมาก็ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หมวยก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ